กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านแชมป์เจ้าสังเวียน สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย
ร้านที่สองสงขลาสู้เต็มที่เอ้
เชียร์พวกเราร้านที่สองจังหวัดกาญจนบุรี
สะสมคะแนนครับครั้งสุดท้ายของจังหวัดสงขลา
และกาญจนบุรี
ครับก็คนเดิมนะน้องอันสาวนุ้ยแล้วก็น้องเจน
เจน
นะฮะ
ฝั่งผมก็มีน้องเนยน้องทอมแข่ง battle แล้วก็คนสุดท้ายเป็นน้องแอ้
เอามาดูนะแปดแผ่นป้ายนะครับอันแรกนะครับไฮเตอร์ออกซี่นะครับดีพาวเวอร์ ชมพูสมุนไพรเทียร่าพัดลมมีร่าครับชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาตินสโนว์เกิร์สวาเลนเซรั่มครีมผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิสตราและก็แฟมิลี่กล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวี
เครื่องดื่มตราซัมเมอร์ เป๊ปซี่ ฟิตเน่คอฟฟี่เซฟดีไลท์ คอนเซ็ปต์เฟอร์นิเจอร์กล้องวงจรปิดวาตาชิ แว่นท็อปเจริญและโรซ่าพร้อมครับ
battle คู่ที่หนึ่งทีมสงขลาเลือกป้ายแชมพูเทียร่าเจอทอม ทีมกาญจนบุรีเลือกป้ายโรซ่าพร้อมเจอสาวนุยในเพลงมาทำไม
ไม่ค่อยสบายด้วยน้องนุ้ยผม
เดี๋ยวทอมเราจะอ่อยให้ใช้กำลังเพียง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พอ ไม่ดี
ไม่สนใจ
ไม่สนใจสู้เต็มที่
สู้เต็มเหนียว
สงขลาก็สู้ตายค่ะ
นั่นนั่น
แต่เวลาโอเค
ครับมาทำไมเชิญ
เดินมานานคิดถึงก็เลยต้องมาดูเวลามาหาไม่เจอสักที
รอมานานจดหมายไม่เคยจะมี รอเป็นปีไม่ชัดมาบอกสักคำละ
พอมาเจอไม่รู้ว่าเป็นอะไร งอนทำไมไม่รู้ใครเป็นคนทำ
รอฉันเบลอมานั่งรอเธอประจำคนใจดำก็ยังไม่มาสักที
ใจเย็นๆจะโกรธจะไม่สบาย
ทำไมไม่บอกไม่รู้ไม่เชื่อ
ใจเย็นๆจะได้สบายสักที
รอคนดีทั้งปีทั้งเดือนทั้งวัน มาจะมาไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
มาจะมาไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
รู้สึกมีความสุขมากเลยนะทอม
ป๋า เมื่อกี้ส่งท้ายแบบนี้ด้วย ผู้ชายอะไรก็ไม่รู้น่ากลัวใช่ไหม
หนูอะ
ตอนนี้ทำเป็นไรเดียงสาเมื่อกี้โอ้โหสาย
โชว์อะไรโชว์อย่างเงี้ยไม่เกรงใจแอดเลย แอดดูแอดโมโหเลย
อิจฉาทอมมากเลยครับ อยากเป็นทอม
สงขลาหรือการครับ
คือหอมจะบอกนะว่านุ้ยนุ้ยบอกว่าผู้ชายอะไรก็ไม่รู้น่ากลัวฉันบอกว่าแกน่ากลัวเขาอีกนะ แต่ที่หอมให้นุ้ยเพราะว่าเวลาทอมเนี่ยซัดเข้ามาปุ๊บเจอนุ้ยใหญ่กว่า
สาวนุ้ยลูกบูเดินบทขยี้มีตั้งรับมีเลยมีครบทุกอย่าง
นุ้ยปราบทอมอยู่เลยเอาทอมอยู่เลยอ่ะเออเป็นอย่างนั้นเลย
ของทอมวันนี้ดีที่สุดเท่าที่เคยแสดงมาแต่วันนี้นุ้ยสุดยอดมาก
น้องนุ้ยออกลีลา สามารถเขาเรียกว่าคุมเกม คุมเกมอยู่ได้หมด
ห้าคะแนนแรกเป็นของสงขลาครับ
มาเธอคู่ที่สองเจนปะทะเนยในเพลงจีบได้แฟนตายแล้ว
สุดท้ายแล้วสิบคะแนนนี้จะเป็นของใครนะครับจีบได้แฟนตายแล้วครับเชิญ
แฟนนั้นมีแต่ก็เหมือนไม่มีวันหนึ่งในรอบปีโชคดีถึงได้เจอ สถานะฉันตอนนี้น่ารักยังวนเวอร์วนเวอร์โสดแต่ไม่สนิทไง ก็พี่แกเล่นละลายหายตัวเพื่อนก็อันจะน่ากลัวอ้าวตายแล้วก็ได้ จะเอาไงก็มีมาเอาไงณจุดนี้เลยขอบายไหวไหวของเสียเขา
ประกาศตรงนี้ใครคิดจะชอบกัน จ้องจะจีบวันนั้นแต่ยังไม่มีช่อง
ชั่วโมงนี้บัดนาวนี่แหละคือเวลาทองไม่ต้องดมดมมองมองโอกาสทองแบบใสๆ
จีบได้แฟนตายแล้วเขาไปสบายแล้วไม่ต้องไปสนใจ
จีบได้แฟนไม่มีแล้วอะไม่ต้องไปแคร์แล้ว จีบกันตามสบาย
จีบได้แฟนฉันตายแล้วเขาไปสบายแล้วไม่ต้องไปสนใจ
จีบได้แฟนไม่มีแล้วไม่ต้องไปแคร์แล้วจีบกันตามสบาย
กาญจนบุรีหรือสงขลาครับ
น่ารักทั้งคู่แล้วก็ร้องดีทั้งคู่เลยเอาความชอบว่าเราแค่ชอบใครแค่นั้นเองคือแต่เก่งทั้งคู่หอมชอบสายแบ๊วอย่างน้องเนยก็เลยเลือกกาญจนบุรีแค่นั้นเอง
โอเค
ผมให้ความสดของกาญจนบุรีน้องเนย
แต่หนูชอบสายเจนค่ะจะเป็นแบบว่าสวยเลิศเชิดหญิงดูไว้เนื้อไว้ตัวแบบได้ยากได้ไม่ง่ายอะไรอย่างเงี้ยใช่ซึ่งตรงกับหนูเลย
เนยคือเหมือนเทหมดตักแล้วไงเต็มที่ไงคือจะเต้นจะอะไรเนี่ยงัดมาทุกท่างัดมาทุกนัดจะทุเรศน่าเกลียดคือออกมาเต้นก่อนเขาใส่สุดๆก็ต้องให้เขา
น้องเจนอยู่ในเพลงน้องเนยนี่เหมือนเด็กมัธยมตบกันแย่งแฟน
สิบคะแนนนี้เป็นของกาญจนบุรีครับ แต่รอบหน้าครับเป็นช่วงประชันเสียงดีครับ
ติดตามชม
ทั่วทั้งหมู่บ้านจังหวัดอำเภอตำบล ไม่รู้กี่หน ลมเย็นไผ่เอ็นไว้โยกลมชอยบอกพัดเลี้ยวเลี้ยวมา
ดีเด่นกันไปคนละแบบ
ครับ
ด้อยกันไปคนละแบบ
เก่งอย่างเดียวไม่ได้นะต้องเก่งบวกเฮงด้วยนะคะวันนี้นะหนูชอบทั้งคู่เลยอ่ะ
มีข้อติ
ข้อติก็พอๆกัน
ทั้งคู่นี่ บ่อยแกบ่อยเกี้ยม
ที่เธอยังคงเฝ้ารอ ไม่ท้อไม่บ่นยอมทนกับความเหนื่อยใจ
สนับสนุนโดยชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาติน เซเว่นอีเลฟเว่น กุญแจมาสเตอร์คีโซเล็กซ์ ผงซอสหอยนางรมตราทิพรส น้ำหอมปรับอากาศเดลี่เฟรช กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านแชมป์เจ้าสำเนียง